พี่แขกใส่เสื้อโทนี่วูดซัม น้องอีฟเป็นด้อมคุณลุงโทนี่ใช่ไหมคะ น้องอีฟเป็นด้อมคุณลุงโทนี่หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือเป็นด้อมคุณลุงทักษิณใช่ไหมคะ เป็นด้อมคุณลุงทักษิณน้องอีฟเดี๋ยววันนี้เราจะคุยเรื่อง Entertainment Complex อีกรอบหนึ่งนะน้องอีฟไปดีลกับอาหนูมายังคะ ดีลแล้วเหรอ ไปดีลกับอาหนูมาละแล้วอาหนูเขาว่าไงบ้างคะ หรอเขาบอกว่าอย่างนี้เหรอแล้วน้องอีฟว่าอาหนูอ่ะเขาจะโอเคกับเราปะ อาหนูเขาน่าจะโอเคกับเราใช่ไหม แต่ว่า Entertainment Complex เนี่ยไม่น่าจะทันรัฐบาลเพื่อไทยใช่ไหมคะอีฟ ไม่น่าจะทันหรอกเนาะแต่ต่อให้ไม่ได้ทำในรัฐบาลเพื่อไทยก็ไม่เป็นไรใช่ไหมคะอีฟ ไม่เป็นไรอีฟรอได้ใช่ไหมคะ ก็จะให้รอก็พอไหวแหละเนาะ แต่ว่าถ้าเราออกกฎหมายได้ทันนะอีฟอย่างน้อยในสมัยที่รัฐบาลเพื่อไทยเป็นเนี่ย ในอีกสมัยหนึ่งอะหลังการเลือกตั้งอะแล้วค่อยสร้าง เหรออีฟไม่เอาเหรอแบบนี้อีฟไม่เอาเหรอโอเคโอเค